สวัสดีครับ วันนี้ให้ชมพระสมเด็จวัดระฆังครับ องค์นี้พิมพ์ใหญ่หรือว่าพิมพ์พระประธานฮะ องค์นี้นานฮะเก็บไว้นานน่ามากเลยแล้วก็พระที่ใช้อยู่ครับ นี่ให้ท่านชมท่านชมครับนี่ฮะ เส้นซุ้มท่านจะเป็นลักษณะซุ้มแบบครอบแก้วแบบหวายผ่าซีกนี่ฮะนี่ฮะ จะมีการหดตัวแถบนี้ฮะหดตัวม้วนตัวครับ เนี่ย พระพักตร์มันเป็นผลมะตูมเกศก็จะชนซุ้ม ท่านดูท่านนั่งฮะการนั่งของท่านฮะฐานชั้นล่างครับนี่ฮะ ฐานสองชั้นสิงห์ฐานสิงห์ ครับ เข่าขวาซ้ายท่านเนี่ยฮะ เข่าซ้ายท่านจะสูงกว่าเข่าขวา และ ฐานชั้นบนเนี่ยด้านขวาท่านจะสูงกว่าด้านซ้าย ท่านชมฮะนี่ฮะ นี่วัดระฆังครับ พิมพ์ใหญ่ หรือพิมพ์พระประธานเอาดูด้านหลังก่อนครับ นี่ฮะด้านหลังท่าน ดูรวมๆกันเท่านี้ก่อน เนี่ยจะเกิดเป็นบ่อน้ำตาเนี่ยมวลสารที่ยุบตัวเนี่ยฮะ พระอายุต้องเป็นร้อยร้อยปีฮะ ร้อยห้าสิบปีร้อยร้อยปีขึ้นไปที่จะเป็นอย่างนี้ได้เนี่ยเดี๋ยวท่านดู ครับ อันนี้ให้ดูตรงนี้ก่อนไฮไลท์ เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ นี่ฮะ ท่านชมเนี่ยฮะ ด้านข้าง ดูชมด้านข้างก่อนเดี๋ยวก็ชมด้านหน้า ท่านชมนี่ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยนะ จะมีเหมือนจะเป็นไอ้ มวลสารที่เป็นใหญ่ๆน่าจะเป็นเปลือกไม้อะไรพวกนั้นนะฮะ อยู่ในเนื้อพระนั่นนะเป็นชัดและตรงนี้อีกอันเนี่ยฮะ นี่ฮะดูด้านข้างก่อนเลย ด้านข้างท่านฮะ จะเหี่ยวย่นและแยะแยกครับแล้วก็มีกันไซออกมาจับคลุมเต็ม มาดูด้านนี้บ้างครับอีกด้านหนึ่ง นี่ เห็นไหม มีแคนไซต์มาครอบมาคลุมเต็มไปหมดครับเนี่ยฮะ นี่ฮะโอเคเอาเรามาดูด้านหน้าบ้างครับ นี่ฮะด้านหน้าท่าน เอาลงกล้องให้ชมครับ นี่ฮะ ดูเนื้อหาท่านครับเนี่ยเป็นไตแล้วครับเนี่ย นี่บริเวณนี้นะครับ แคนไซต์ที่เกิด ขึ้นมาเนี่ยฮะ มาปกคลุมครับอันนี้ครับมวลสารต่างๆท่านเนี่ย เกิดมาเป็นบ่อน้ำตาครับเนี่ยท่านชมฮะ เนี่ยฮะชมด้านองค์พระเรื่อยมาก่อนเนี่ยพระพักตร์ท่านจะเป็นผมหรือตูม ครับ ท่านชม มีรอยลานฮะเนี่ย นี่ดูดิฮะ เนื้อหาท่านครับ ท่านชมฮะนี่ฮะ นั่นฮะ เม็ดผงพุทธคุณสีขาวสีขาวขุ่นขาวข้นนะฮะขาวใส นี่ฮะ ท่านชมนี่ฮะดูครับ การหดตัว ของมวลสารเกิดบ่อน้ำตาขึ้นครับนี่ฮะ ท่านชมนี่ฮะ นี่ครับ แคนไซต์ที่เกิดมาคลุมฮะ แล้วก็เกิดมาปกคลุมพื้นผิวนี่ครับ ท่านชมนะเนี่ย มวลสารต่างๆเนี่ยนะเม็ดแดงครับ ครับ ท่านชมนะครับ เป็นพระที่ดูง่ายครับอันนี้เม็ดเอ่อฐานที่ดำนะครับเนี่ยก้านธูปนะฮะนั่นนะ เป็นพระที่ดูง่ายครับโอเคครับอ้าวดูด้านหลังบ้างครับดูด้านหลังก่อน นี่ครับด้านหลังอ่าดูเริ่มตรงนี้นี่เนี่ย นี่ครับมวลสารที่หดตัวและยุบตัว เกิดเป็นบ่อน้ำตาขึ้นมาครับนี่ นี่ฮะ ด้านหลังท่าน อันนี้จะเป็นเนื้อที่มีผงพุทธคุณเยอะครับเรียกว่าเป็นเนื้อตุบตับก็ว่าได้นี่แหละท่านผู้ชมครับ มีมวลสารที่หลากหลายครับ นี่เก่าครับเก่ามากๆครับ นี่ครับท่านผู้ชมนะ ครับ ท่านชมฮะ นี่ฮะเป็นมวลสารที่มากครับ กล่าวถึงยุคครับ แห้งแกร่งครับท่านชมนี่ฮะ มวลสารที่หลุดไปเกิดเป็นโพรงขึ้นมาครับนี่ฮะ นั่นฮะ นั่นเป็นเปลือกอะไรตรงนี้นะฮะข้างบนนะฮะเห็นนะ ครับ โอเคครับเดี๋ยวดูด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งครับผม ครับ นี่ฮะด้านหน้าท่าน ครับ องค์นี้ดูแล้วดีมากครับโอเคครับ โอเคครับคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับทุกท่าน